I like it cut, G.
ใครก็ได้ช่วยกูที กูติดอยู่บนเกาะแอ เกาะแอเดี๋ยวนะเกาะกรดเนี่ยใครก็ได้ช่วยกูที ไม่งั้นกูจะโดนไอ้สักอักต่อกือ อามีบอายช่วยกูด้วยกูไม่อยากโดนแก ไม่นะเบคเราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อน
แกทำไงวะ แม่งติดมาบอกกด แล้วแม่งน้ำยาฉีดวัคซีนอมตะก็แม่งอยู่บนนั่นอีกเค เราทำไงเนี่ย Mister Potato
ฉันคิดว่านะ ถอดใบออก
ฮะอะไรนะถอดไม่ออกเหรอ
เออไง โอเคกูถอยดีกว่า โอเคให้ Mister Potato จัดการเอง พี่สอง
ยาติดตัวเพื่อฉีดยามันตะ แม่งฉีดจากแร้กูช่วยกูด้วย วายวาย
ใจ
วายเก แม่งไงยาประจัดจิตเลย โอ้ยเชี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาออกเอาออกไอ้ เสียบตีนกู โอเคเพื่อเข้าไปเลย
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวฉีดเอง อี เสียบไป โอเคกูไม่ตาย I am the อมตะ อมตะของแท้ คือรึบ เอามาไอ้สัก โอเค
เนื้อเสียบดัง
อืม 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 อืมจะเสียบตูดไปแล้วไม่ล่ะ โอเค
ไอ้แสกมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เอาอันนั้นอันสุดท้ายเลย
ใช่ชิบหาย แม่งต้องสร้างเป็นเวลา10 ล้านปี
โอเคโอเคโอเคช่างมันช่างมันเดี๋ยวสร้างใหม่ก็ได้ตอนนี้ต้องไอ้นี่ก่อน
โอเคก็ได้
โอเคถ้างั้นว่ายน้ำแบบพญานาคไปเลย ว่ายน้ำแบบพญานาคเรือแผ่นดินไหวแม่งว่ายน้ำเชี่ยแล้วว่าเป็นพญานาคเลย รอกูด้วยผมอยากโดนใจ
เอ้ย เยักเกกูไปดีกว่า
เออรถด้วย
ไป
เอ้ยโยดีใจด้วยที่กลับมาแล้วนะไปเกมกันดีกว่าเอ้ย
ไหนวะเนี่ย แล้วทำไงเนี่ยมิสเปอร์เทเจอร์
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เล่สากอะ ระบำใต้น้ำเฮ้ยระบำใต้น้ำ เฮ้ย เฮ้ย อะไรนี่
โอเค ถึงเวลาจบด้วยอัพตรูไปเลยจับหำ
เออ